เมื่อครั้งหนังพร้อมเท้าเป็นดาวรุ่ง ชื่อแกพุ่งเฮินฮ้าวเป็นวาวล่า เล่นแหวกแนวเรื่องชื่อเข้าลือชา เรื่องโปกงาแกยกตลกโลน เก็บเอาเรื่องชายหญิงสิ่งลี้ลับ หนังพร้อมกลับหยิบยก เล่นพอกโพน กับกิมเหนียวแข่งขันกันโชกโชน กว่าเสียงโพนดังชัดพร้อมดออัศวิน กลิ่นคงเหมือนเพชรคนเล่นเงาหน้า60พร้อมอินทปานเป็นนายหนังตะลุงที่มีชื่อเสียงโด่งดังขนาดหนึ่งของภาคใต้ รู้จักกันในนามหนังพร้อมอัศวินหรือหนังพร้อมใหญ่หรือหนังพร้อมดอ เกิดเมื่อเดือนมกราคม พ.ศ. 2464 ที่บ้านเลขที่ 95 หมู่ที่ 7 ตำบลรัตภูมิ อำเภอรัตภูมิ ปัจจุบันอยู่ในท้องที่อำเภอควนเนียง จังหวัดสงขลา เป็นบุตรของนายเอียดนางยีอินทปาน พร้อมอินทปาน ได้รับการศึกษาชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนวัดควนเนียง ตำบลรัตภูมิ อำเภอควนเนียง จังหวัดสงขลา ขณะที่เรียนหนังสืออยู่นั้นใช้เวลาว่างแกะรูปหนังตะลุงขาย และสามารถแกะรูปหนังตะลุงได้ชำนาญ เมื่อจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 แล้ว ก็เข้ารับราชการครู เป็นครูคนแรกของโรงเรียนบ้านน้องขี้แตก ตำบลรัตภูมิ ต่อมาครูพรหมเห็นว่าชื่อโรงเรียนไม่เป็นมงคล ก็เลยเปลี่ยนชื่อเสียใหม่เป็นโรงเรียนบ้านยางงาม ครูพรหมเป็นครูอยู่ได้4 ปี ก็ลาออกมาเป็นช่างตัดผม และช่างทำเฟอร์นิเจอร์อยู่ที่ตลาดควนเนียง ใช้เวลาว่างหัดเป่าปีตีเครื่องหนังตะลุง จนสามารถเป่าปีตีเครื่องหนังตะลุงได้ชำนาญ เคยเป็นลูกครูเป่าปีให้กับหนังกันทองโลอยู่ระยะหนึ่ง ปีพ.ศ. 2481 พร้อมอินทปานก็ถูกคัดเลือกเข้าเกณฑ์ทหารที่ค่ายสวนตูน อำเภอเมืองสงขลา ขณะที่เป็นทหารเกณฑ์อยู่นั้นก็ได้แสดงความสามารถในการแสดงหนังตะลุงให้ทหารเกณฑ์ด้วยกันชม ถึงแม้ว่าหนังพร้อมจะเป็นหนังที่ไม่มีครู แต่ก็สามารถแสดงหนังตะลุงได้ดี และมีแนวการแสดงที่แปลกไปจากหนังตะลุงคณะอื่นๆ คือหนังพร้อมสามารถจะเอาเรื่องเพศมาตลก แต่ก็ตลกไปอย่างมีศิลปะ ดูแล้วไม่น่าเกลียด จนมีหนังชั้นครูเช่นหนังกันชมแนวตลกของหนังพร้อมว่า แสดงลามกก็จริง แต่มีศิลปะในการแสดง ผิดกับหนังบางคณะที่ตลกเรื่องเดียวกันแต่ลามก เพราะไม่มีศิลปะในการตลก การแสดงแนวแปลกของหนังพร้อมนี่เองทำให้เป็นที่ชื่นชอบของเพื่อนทหารและชาวบ้านเป็นอันมาก เมื่อมีงานเทศกาลต่างๆในค่ายทหารคราวใดหนังพร้อมก็จะแสดงหนังตะลุงทุกครั้งไป เมื่อพ้นเกณฑ์ทหารแล้วก็เข้าครอบครูหนังตะลุงกับหนังตุ๊ดบ้านขวนเนียงอำเภอรัตภูมิปัจจุบันคืออำเภอขวนเนียง หนังพร้อมก็ได้เป็นนายหนังเต็มตัวและก็ได้ตั้งชื่อคณะหนังตะลุงว่าคณะหนังพร้อมอัศวินตั้งแต่นั้นมา แต่เนื่องจากว่าหนังพร้อมอัศวินเป็นนายหนังตะลุงที่ตลกเกี่ยวกับเรื่องเพศดังกล่าวแล้ว เมื่อแสดงเป็นที่รู้จักกันทั่วไปแล้วชาวบ้านจึงให้ฉายาไม่ว่าหนังพร้อมดอ เมื่อหนังพร้อมอัศวินย่างเข้าอายุ24ปี ก็ได้สมรสกับนางสาวนูณชาตรีบุตรของนายส่วนนางแก้วณชาตรีแห่งบ้านขวนไส้อำเภอรัตภูมิปัจจุบันอำเภอขวนเนียง หลังจากมีภรรยาคนแรกแล้วหนังพร้อมก็มีภรรยาใหม่อีกหลายคน เมื่อสมรสกับภรรยาคนแรกแล้วหนังพร้อมอัศวินได้แสดงหนังตะลุงไปทั่วภาคใต้ตลอดจนไปถึงประเทศมาเลเซียเมื่อมีเวลาว่างจากการแสดงหนังตะลุงแล้วก็จะศึกษาหาความรู้จากตำราต่างๆเพื่อใช้ประโยชน์ในการประพันธ์เรื่องหนังตะลุงที่จะนำมาแสดงและแกะรูปหนังตะลุงเพื่อจะนำไปแสดง รูปหนังตะลุงที่ใช้ทั้งหมดในการแสดงของหนังพร้อมจะแกะเองทั้งสิ้น เพราะต้องการให้เป็นไปตามแนวคิดและจินตนาการของตัวเองทั้งหมด ด้วยเหตุผลที่หนังพร้อมมีแนวการแสดงที่ไม่ซ้ำแบบใครนั่นเองโดยเหตุผลที่หนังพร้อมมีแนวการแสดงที่ไม่ซ้ำใครนี่เอง ทำให้มีชื่อเสียงที่โด่งดังอย่างรวดเร็ว จนมีประวัติในการแสดงนับเป็นพันๆครั้ง มีการแข่งขันประชันโรงกับหนังต่างๆนับครั้งไม่ถ้วน เคยได้รับรางวัลชนะเลิศจากการแข่งขันมากมายเช่นเมื่อปีพ.ศ. 2511 ชนะเลิศการแข่งขันหนังตะลุงครั้งประวัติศาสตร์หนังมีชื่อเสียงกว่า30คณะเข้าแข่งขันที่สวนสนุกเทศบาลเมืองหาดใหญ่หนังพร้อมอัศวินชนะเลิศได้รับรางวัลฤาษีทองคำจากนายพวงช่วยคงทองนักจัดรายการชื่อดังของภาคใต้ได้รับรางวัลชนะเลิศพระอิศวรทองคำจากนายเหลี่ยมเพชรการนายอำเภอรัตภูมิเนื่องในงานแข่งขันหนังตะลุง25คณะณสนามนาตีว่าการอำเภอรัตภูมิเมื่อปีพ.ศ. 2514 และได้รางวัลอื่นๆอีกมากมาย หนังพร้อมอัศวินมีสิทธิ์ที่รับเอาแนวการแสดงไว้หลายคณะเช่นหนังจูขิมโซ่อัศวินหนังบุญธรรมโซ่อัศวินหนังประโคงโซ่อัศวินเป็นต้น ถึงแม้นว่าเวลาส่วนใหญ่ของหนังพร้อมอัศวินจะใช้ไปกับการแสดง แต่ในด้านสังคมหนังพร้อมก็มีจิตใจโอบอ้อมอารี ให้การช่วยเหลือบ้านเมืองและสังคมเป็นอันดี ได้สร้างสิ่งสาธารณประโยชน์ไว้หลายอย่าง เช่นท่าเทียบเรือข้ามฟากขนาดใหญ่ที่บ้านปากจาอำเภอควนเนียง ตัดถนนจากบ้านควนเนียงไปบ้านยางงามโดยใช้เงินส่วนตัวในการสร้างเป็นระยะทางถึง5 กิโล ช่วยเหลืองานต่างๆของโรงเรียนรัตภูมิชนูปถัมภ์ปัจจุบันคือโรงเรียนควนเนียงวิทยา และวัดควนเนียง นอกจากนี้ยังได้ช่วยเหลือสังคม ที่เป็นสาธารณประโยชน์อีกหลายอย่าง ทั้งในละแวกบ้านของท่านเองและที่อื่นที่เข้ามาขอความช่วยเหลือ หนังพร้อมเป็นคนที่มีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ในหลายๆด้าน เช่น เป็นผู้ริเริ่มเอางานประเพณีตักบาตรเทโวของอำเภอควนเนียง เนื่องจากหน้าบ้านมีต้นเมาต้นใหญ่ หนังพร้อมจึงทำบันไดลงมาจากต้นเมาเหมือนพระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ จนกลายเป็นประเพณีของชาวควนเนียงจนถึงทุกวันนี้ หนังพร้อมมีความสามารถในการทำวาว เป็นรูปไอเทงปั่นจักรยาน วาวครุฑออกว่างสร้างความสนุกสนานแก่เด็กและชาวบ้าน ที่นิยมเล่นวาวในช่วงหน้าแล้งหลังการเก็บเกี่ยว หนังพร้อมมีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์เกี่ยวกับการทำกระทงประเภทความคิดแปลกๆแหวกแนวไม่เหมือนใครเป็นต้น หนังพร้อมได้สร้างผลงานการแสดงและสร้างคุณงามความดีให้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของสังคม ตลอดจนกระทั่งถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 5 มกราคม พ.ศ. 2518 รวมอายุได้ 52 ปีเศษ ด้วยสาเหตุที่ยังเคลือบแคลงใจเป็นที่สงสัยของญาติพี่น้อง ว่าเป็นการฆาตกรรมหรือว่าอุบัติเหตุ คือเนื่องจากหนังพร้อมเป็นคนชอบหาปลา ว่างจากการแสดงหนังก็ไปหาปลา ในวันที่เกิดเหตุหนังพร้อมได้ไปนอนเฝ้าโผงพางที่ช่องน้ำไหลในเขตเทศบาลตำบลควนเนียง และช่วงนั้นหนังพร้อมได้มีปัญหาเรื่องการแบ่งเขตที่ดินกับญาติชาวบ้าน เชื่อกันว่าเมื่อทราบว่าหนังพร้อมไปนอนเฝ้าโผงพางเพียงลำพัง มีผู้ว่าจ้างให้คนร้ายแอบไปตุบหัวแล้วเอาศพยัดไส้เข้าไปในโรงโผงพางเพื่อเป็นการอำพรางคดีทำเป็นว่าหนังพร้อมเมาแล้วเดินตกสะพานจมน้ำตาย เพราะหนังพร้อมเป็นคนที่ชอบดื่มเหล้า และบางครั้งก็แกล้งทำเมาเพื่อสร้างความสนุกสนานให้กับเด็กๆ หนังซีระบายเสียงเสน่ห์ได้กล่าวกับหนังพร้อมอัศวินไว้ว่า โอนาพร้อมจอมตลกคนยกยอง ชื่อดังกองสถานฟ้าน่าใจหาย อายุ52 ปีชีว่าวาย น่าเสียดายนั่งดีที่ควรเนียง ถึงตัวตายกายจมถมลงดิน ชื่อไม่สิ้นถึงมีเทพที่เก็บเสียง เปิดขับกลอมยิ่งชายที่ไกลเคียง มีชื่อเสียงเรื่องตลกไม่ตกต่ำ เปลี่ยนรูปลักษณ์ลวดลายไม่ทันรู้ คนที่ดูกลับเคอายังมาค้ำ หนังพร้อมเป็นคนดีแต่มีกรรม บุญที่ทำมาหมดลงเหมือนจงใจ ทำไมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่คิดช่วย ทานหมดมวยน่าสงสารที่ทานเลย จีนไทยแขกร้องไห้วายอาลัย ตลอดไปถึงพระยังอาวรณ์ เพราะงานบ้านงานวัดช่วยจัดให้ สละเงินสละกายไม่ผักพ้น บางที่กลับจากเล่นนั่งยังง่วงนอน ต้องไปก่อนเพราะงานวัดฐานศรัทธา หนังพร้อมมีคุณธรรมอันล้ำเลิศ ผู้ประเสริฐยอดมนุษย์สุดจักหา ฉันขอเชิญเทพเทวันบนชั้นฟ้า ช่วยมารับวิญญาณพร้อม จอมตะลุง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากหนังสือตามหานายหนังตะลุง นักเล่านิทานในยามวิกาลเล่มที่หนึ่งอาจารย์จรูญยู่ทอง ศิลปินดีเด่นจังหวัดสงขลาสาขาวรรณศิลป์ปีพ.ศ. 2548 รวบรวมเรียบเรียง แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ